ชนกันนะครับ
ตอนแรกมันไม่ชนนะตอนนี้
เป็นพี่บิดกับพี่จ่ายาวนะครับ
แต่ตัวบิดลง
เป็นระยะใกล้มาก โอ้ย ตกใจครับ
หลบดิหลบดิ
เดินเข้ามานะครับ อยู่นิ่งๆดูอย่างนี้ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง นี่นะครับ เป็นเจ้าสำลีนะครับซึ่งหายไปนานนะครับ ถ่ายณบ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันที่15 ตุลา 2566 เวลาโดยประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องรถก่อนครับ ตัวนี้คือเจ้าสำลีนะครับ งายาวแล้วก็ งอนขึ้นนิดหน่อยนะครับแหลมมากนะครับงาเขา ซึ่งถ่ายในวัดมาเมื่อสักครู่นี้ เป็นระยะใกล้มากครับ ยังตกมันอยู่นะครับ ยังมีคราบที่ขมับเขาอยู่นะครับ นี่นะครับถ่ายณบ้านคลองมหานะครับ เป็นอาสาของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่กันจำนวนหลายคนนะครับ นี่ครับ มาถ่ายเจ้าสำลีนะครับ เราก็จะมี อาสาอยู่หลายคนนะครับ มีทั้งช่างภาพด้วยนะครับ อาสาของเรานะครับ มารถคันนี้นะครับ ไกลไปหน่อย นี่มารถคันนี้นะครับ มีปิดทะเบียนด้วย <laughs> อาสาของหมู่บ้านคลองมหาดนะครับ ทางอยู่ระยะประมาณ100 เมตรนะครับ ต้องขยายนะครับถึงจะเห็นชัด ออกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้าสำลีนะครับ เป็น ช้างที่ตัวใหญ่มากนะครับณบ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทางโน้นก็ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่2 คนนะครับ แต่การรถจะไม่อยู่มีคนบอกยากเหมือนกันนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เราก็อยู่กันหลายคนนะครับ
ครับผมจะปล่อยรถ
นี่นะครับ
ปล่อยได้
เยอะนะครับ เจ้าหน้าที่เราอยู่เยอะนะครับคอยกั้นรถ